เตอเดเตอเดเด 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 ฮู้ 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 กระเหว่าร้องดินกกระเหว่าอ่ะ <coughs> กระเหว่าร้องดิ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ต้องเลยไปไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปก่อน
กระเหว่าร้องดิ
ขึ้นไปก่อนขึ้นคอน
ร้องไงกระเหว่าอ่ะ
นกร้อง
กุ๊กกุ๊กไก่ กระเหว่าร้องไง ใช่ป่ะ เฮงร้องดีเฮงร้องเหมือนอะ ไม่ใช่กระเหว่าอะกระเหว่า ไม่ใช่กระเหว่าไม่ตุ๊กแก กระเบากระเหว่าเอ้าเอ้าเอ้า กระเหว่าร้องไง
ก็ กาว
ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่ามาแกล้งอย่ามาแกล้ง
โอ้โห อะไรเนี่ย
อะไรนะ พี่บีร้องดิร้องไงนะกระเหว่าอะ
อะไร ได้ลูกหนึ่งซะงั้น
ไม่
แมวเอาจะเหมือนเลย แมวร้องเหรอกาวะ
กระเหว่าร้องไงกระเหว่าร้องไง
นกกาวะไม่เอาอ่ะอย่าไปไหนฉีดน้ำนะ
ไปไหนแล้วไปแล้วไปแล้ว
ฉีดน้ำนะ
ไปแล้วไปแล้ว
นี่เร็ว
นี่นี่นี่ ไก่ ไม่กัดไม่กัดโอ๊ย
โอ้
โอ
ย้
ยขา โดนแน่
มาขึ้นคอเร็วขึ้นคอน กาวะร้องไง
โดนไล่เลย เออ